キャスター、シェイクスピア。
いかにも、我が輩の名は William Shakespeare。しがない一流作家でございます。
William Shakespeare กวีเอกชื่อดังแห่งเกาะอังกฤษ ผู้มีชื่อเสียงกึกก้องไปทั่วโลก ผู้ซึ่งได้ประพันธ์บทกวีต่างๆ ที่มีคุณค่ามากมาย อย่างที่เช่นโรมิโอและจูเลียสนั่นเอง เชคสเปียร์เติบโตในครอบครัวที่ร่ำรวยในเมืองสเตฟฟอร์ด ริมแม่น้ำเอวอน ของประเทศอังกฤษ ครั้งหนึ่งชีวิตของเชคสเปียร์เต็มไปด้วยความลับและก็ปริศนามากมายเกี่ยวกับงานของเขา อย่างเช่นเอกสารเกี่ยวกับตัวของเขานั้นว่างหายไปเป็นเวลาเจ็ดปีในช่วงแรก เขาเป็นผู้ประพันธ์บทละคร ผลงานของเขานั้นเต็มไปด้วยแนวตลก แนวเศร้าอิงประวัติศาสตร์ แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนแนวเป็นแนวโศกนาฏกรรมอันแสนงดงาม ในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็ทำงานเป็นนักแสดงใต้ดิน แต่เขาก็ถูกเยาะเย้ยและโดนใส่ร้ายจากผู้มีอิทธิพล อย่างไรก็ตาม เขาต้องเขียนงานต่อไป ชื่อเสียงของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบไม่หยุดหย่อน จนประมาณปีคศหนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เขาได้สร้างผลงานสามชิ้นสุดท้าย ทิ้งให้กับคณะละครของเขา Kingsmen และเขาก็เกษียณตัวเองกลับบ้านเกิดของเขา จนเวลาสามปีต่อมา วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หนึ่งพันหกร้อยสิบหก เชคสเปียร์ก็ได้เสียชีวิตลง เชคสเปียร์เป็นนักเขียนเพียงไม่กี่คนที่มีชื่อเสียงทั่วโลก เขาเป็นตัวแทนของกวีในซีกโลกตะวันตก ชื่อของเชคสเปียร์เฉิดฉายในแวดวงวรรณกรรมในอังกฤษ ความโด่งดังของเขานั้นยิ่งใหญ่มากที่สุดในอังกฤษในขณะนั้น จนถึงตอนนี้ ผลงานของเขาก็ยังคงมีอิทธิพลต่องานเขียนใหม่ๆในยุคนี้ พูดได้เลยว่าใครที่ไม่รู้จักตัวตนของเขาเป็นคนที่เฉยมาก ผลงานชิงโบแดงของเขาก็คือ โอเทโล แม็กเบธ แฮมเล็ต และคิงเลียส ตอนเชคสเปียร์อายุได้ สิบแปด ปี เขาได้แต่งงานกับแอน อาร์เทเวย์ และมีบุตรด้วยกันสามคนได้แก่ ซูซาน่า และฝาแฝดแฮมเล็ตและจูลิต แต่สุดท้ายแล้วตระกูลของเชคสเปียร์ก็ไม่มีทายาทโดยตรงก็สิ้นสุดลง ใน Fate Apocrypha เชคสเปียร์ปรากฏตัวในชุดของชนชั้นสูงยุคกลาง เขาเป็นสุภาพบุรุษที่สุภาพและพูดจาอ่อนโยน เชคสเปียร์ให้ความสำคัญกับงานเขียนของเขาเป็นอันดับหนึ่ง เขาจะพยายามแต่งเรื่องแบบโกหก และดูเกินจริงโดยใช้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้งานเขียนของตนนั้นดูยิ่งใหญ่และงดงาม เขาเป็นพวกนักเขียนที่มักจะใช้มุมมองของตัวเอง เป็นหนึ่งในตัวละครในงานเขียนของเขา แทนที่จะเป็นแค่นักเขียนที่มีอำนาจเหนือเนื้อเรื่องที่เขาแต่ง ความคิดของเขาที่มีต่อคนอื่นๆนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะของคนคนนั้น เชคสเปียร์มักจะสนใจคนที่มีออร่าของความเป็นตัวเองมากกว่าคนธรรมดา เขาชอบใช้คำพูดที่ดูแปลกใหม่และดูสวยหรู คำพูดสั้นๆแต่กินใจมากมาย เป็นความสามารถของเชคสเปียร์ที่สุดยอดมาก ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์เขาเป็นพวกที่ไม่ค่อยอยากต่อสู้ สิ่งที่เขาสนใจก็คือเรื่องราวที่เป็นไปได้ในสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งนั้น เขาจะพยายามแต่งเรื่องราวที่ดูสวยหรู งดงามตามสไตล์ของเขา นั่นคือโศกนาฏกรรมที่งดงาม เขาจะปั่นเรื่องให้ดูมีเสน่ห์ตามแบบของเขา ความจริงและคำโกหกก็ได้ถูกรวมกันเป็นผลงานของเขา เชคสเปียร์กำลังตามหาความปรารถนาของตัวเอง และเชคสเปียร์ยอมรับได้อย่างเต็มอกว่า เขาเป็นตัวโกงดีๆเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ภูมิใจในชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่หากมีคนที่ไม่รู้จักเขา หรือไม่ได้อ่านผลงานของเขาเลย เชคสเปียร์ก็จะรู้สึกหดหู่และกังวลใจตลอดเวลา ถึงเชคสเปียร์จะเป็น caster แต่เขาก็แทบใช้เวทมนต์ไม่ได้เลย เขาไม่ได้มีพลังที่ต่อสู้เหมือนเซอร์แวนต์คนอื่นๆได้ แต่ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกของเขา ทำให้เชคสเปียร์มีพลังที่สามารถสร้างภาพลวงตาได้ จากคณะละครเวทีที่เขาเคยอยู่ แม้ว่าจะไม่ได้สร้างความเสียหายทางกายภาพ แต่มันเป็นความสามารถที่บั่นทอน สร้างความวุ่นวายให้แก่จิตใจของศัตรู เขามีเวท enchant ที่เรียกกันว่า การประพันธ์ผลงานชิ้นเอก Literary Masterpiece Endowment โดยความสามารถนี้เพิ่มความสามารถให้แก่วัตถุสำคัญใดๆก็ได้ ความสามารถเฉพาะคลาส การสร้างอาณาเขต Territory Creation ระดับ สี่ ความสามารถในการสร้างห้องทำงานที่ใช้เขียนผลงานของตัวเอง จำกัดแค่ช่วยเสริมความเร็วในการเขียนเท่านั้น ไม่ได้ช่วยในเรื่องอื่น ความสามารถเฉพาะตัว Enchant ระดับ A ความสามารถในการใส่ความสามารถให้สิ่งต่างๆ ที่เป็นความสามารถสำคัญต่อบุคคลนั้น การรักษาเอาตัวรอด Self Preservation ระดับ B เขานั้นไม่มีความสามารถในการต่อสู้ มีเพียงแค่สนับสนุน ความสามารถนี้จึงทำให้เขาไม่ต้องไปพัวพันกับการต่อสู้ เหมือนกับเป็นผู้ชมที่นั่งดูละคร เขายังใช้ความสามารถนี้เพื่อช่วยผู้คนเอาตัวรอดได้อีกด้วย คณะละครของราชา The The King's Men ระดับ C เป็นความสามารถตามชื่อคณะละครของเขา ทำให้เชคสเปียร์สามารถเรียกนักแสดงเงาออกมา เพื่อให้แสดงไปตามบทบาทที่เขาต้องการได้ สมบัติวีรชนที่ครอบครอง ถึงเวลาเปิดม่านการแสดง ชื่อโฮกุของฉันก็คือ First Folio เริ่มแสดงได้เลย
我が宝具の題名はファーストフォリオ。開演。
First Folio เมื่อม่านเปิดขึ้น เสียงปรบมือจะเป็นดั่งเสียงฟ้าผ่านับพัน ประเภทต่อต้านจิตใจระดับ B มันเป็นสมบัติวีรชนที่มีต้นแบบมาจากหนังสือที่รวบรวมผลงานของเขาเอาไว้ ความสามารถของมันก็คือการทำให้ผู้คนเห็นถึงความโศกเศร้าและความเสียดายของตนเองในอดีต อดีตอันแสนเจ็บปวด จะก่อตัวได้เป็นรูปร่าง และตามหลอกหลอนจิตใจจนพังพินาศ เชคสเปียร์นั้นจะค่อยๆเป็นผู้บรรยายเหตุการณ์เหมือนกับเป็นผู้กำกับละคร และเป้าหมายนั้นจะเป็นผู้ที่แสดง ใช้คำพูดทำให้ค่อยนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต จนคนคนนั้นติดอยู่ในวังวนแห่งความทรมาน ที่ต้องเห็นภาพในจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้เป้าหมายนั้นอยู่ในสภาพจิตใจเลื่อนลอย ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งใดได้ มันเป็นสมบัติวีรชนที่มีไว้สร้างรอยบาดแผลในจิตใจ ตรงกับรสนิยมของเชคสเปียร์ ที่ชอบสร้างโศกนาฏกรรมที่สวยงาม จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติวีรชนของตำนานวงการแห่งวรรณกรรม กับนักกวีเอกคนนี้ กับโศกนาฏกรรมที่แสนงดงามในสายตาของเขา วิลเลี่ยม เช็คสเปียร์นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบตัวละครตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ